ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับคุณผู้ชมฮะเพิ่นกาได้จัดงานถ่ายทอดให้ความรู้นะครับอาการมะเร็งที่คุณบ่ควรแนมข้ามนะครับผมพร้อมทั้งชมเทคโนโลยีการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งที่ทันสมัยพร้อมเป็นศูนย์กลางการรักษาโรคมะเร็งของภูมิภาคอาเซียนครับ ที่โรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีและกะบริษัทนะครับเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนร่วมกับโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราครับเพิ่นก็ได้จัดงานเสวนาถ่ายทอดให้ความรู้อาการมะเร็งที่คุณบ่ควรแนมข้ามนะครับผมโดยมีนายแพทย์ธนุชกวยเจริญพานิชครับผู้อำนวยการโรงพยาบาล <coughs> ขออภัยครับโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราเป็นผู้ถ่ายทอดให้ความรู้และก็มีคุณบัวพันธ์ค่ำเสมอครับผู้จัดการภาคและก็ผู้จัดการขายนะครับผมของบริษัทเมืองไทย ประกันชีวิตจำกัดมหาชนผู้จัดการขายและตัวแทนนะครับผมรวมรับฟังและก็ชมเทคโนโลยีการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งภายในส่วนต่างๆของโรงพยาบาลในเทอนี้นำนะครับสำหรับโรคมะเร็งนะฮะเป็นภัยใกล้โตอันตรายที่บ่ควรละเลยครับคุณผู้ชมครับโดยส่วนใหญ่ก็มีอาการเจ็บป่วยต่างๆที่มักส่งสัญญาณมาให้เฮาฮู้โตเสมอนะครับบ่ว่าสิมีก้อนเนื้ออยู่ในโตของเฮานะครับผมพร้อมทั้งมีอาการไอเสียงแหบแห้งและก็ความผิดปกติในระบบย่อยอาหารความผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะครับและก็อาการปวดนะครับผมแบบไร้สาเหตุเจ็บข้อเรื้อรังนะฮะเอ๊ะบ่แม่นโอเป็นแล้ววะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เจ็บข้อเรื้อรังนะครับคุณผู้ชมครับและก็มีน้ำหนักลดนะครับผมโดยบ่ฮู้สาเหตุและก็กลืนอาหารลำบากมีเลือดออกเวลาขับถ่ายเป็นต้นครับ
ค่ะนะคะสำหรับโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตรานะคะเป็นโรงพยาบาลเอกชนเฉพาะทางโรคมะเร็งแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันก็มีวิทยาการใหม่ของรังสีรักษานะคะเทคนิครักษามะเร็งด้วยรังสีศัลยกรรม โดยวิธีการฉายแสงหรือว่าฉายรังสีนะคะซึ่งปริมาณรังสีสูงไปยังเป้าหมายด้วยความแม่นยำเพื่อที่จะทำลายก้อนเนื้องอกหรือว่ามะเร็งทางเลือกสำหรับผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงบ่สามารถรักษาด้วยการผ่าตัดได้หรือว่าใช้รักษาเสริมหลังการผ่าตัดนะคะรวมทั้งเป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยกรณีบ่ต้องการรักษาโดยการผ่าตัดก็สามารถรักษาได้ทั้งบริเวณสมองไขสันหลังปอดและก็ตับบ่ให้เกิดอาการเจ็บปวดนะคะขณะฉายรังสีและก็มีผลข้างเคียงหลังการรักษาหน่อยโดยมีการเชื่อมโยงกับบริษัทประกันชีวิตนะคะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยมะเร็งนะคะซอยลดค่าใช้จ่ายเน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางในการที่จะรักษามะเร็งซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ป่วยทั้งคนไทยจากประเทศในภูมิภาคอาเซียนรวมทั้งจากทุกทั่วมุมโลกค่ะที่มีการเฮ็ดประกันนะคะกับทางบริษัทประกันชีวิตเข้ารับการรักษานำนะคะซึ่งก็ได้มีการไปสัมภาษณ์นะคะคุณบัวผันคำเสมอนะคะผู้จัดการภาคและก็ผู้จัดการขายบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตอุบลราชธานีนะคะ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับ เราก็พาลูกค้ามาเยี่ยมชมโรงพยาบาลนะคะ ดูวิวัฒนาการทางการแพทย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษามะเร็งว่าปัจจุบันนี้มีการพัฒนาเรื่องของการรักษามะเร็งไปได้ไกลขนาดไหนนะคะ